ค่ะบัดนี้เราก็ตั้งกระทะเจียวกระเทียมค่ะ ผู้ใดคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอิหยังกินก็เข้าเบิ่งสาวบ้านไผ่หัวใจเพชรเด้อค่ะ แต่งอยู่แต่งกินซุมื้อ บางมื้อคิดบ่ออกนี่ก็มีเด้ค่ะว่าโอ๊ยมื้อนี้จักสิกินอิหยัง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่กินได้ค่ะฝรั่งมักกินค่ะ เพราะว่ามันบ่เผ็ดก็ ค่ะ ถ้าผู้ใดมี ปลาหมึกกรอบก็ใส่เข้าไปเด้อค่ะแต่ว่าอันนี้บ่มีค่ะ ปลาหมึกกรอบหรือว่าใส่กุ้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เฮาค่ะ ใส่กุ้ง แล้วแต่ผู้มักแต่ว่ามื้อนี้สาวบ้านไผ่สิใส่แต่ ไก่ เจียวกระเทียมค่ะ ตอนแรกเราเจียวกระเทียม ค่ะพอกระเทียมเราหอม เหลืองแล้วบัดนี้เราก็ ใส่ไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิออกคือจั่ง ผัดซีอิ๊วนั่นล่ะค่ะแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ซีอิ๊ว ดำ บ่ได้มีคะน้าเราสิใส่แครอทค่ะ บัดนี้เราใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่เข้าไป ไก่เรา อกไก่เด้อค่ะ ใส่อกไก่หรือว่าไก่ก็แล้วแต่เราใส่หมูก็ได้แต่ว่าส่วนหลายก็ คั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มันก็สิไก่นี่ล่ะค่ะ บ่ใส่ไฟแรงค่ะไฟกลางๆ อันนี้ใส่กระทะเทฟลอนแต่ว่าเขาจะผัดก็ใส่กระทะบ้านเราสิแซ่บกว่าค่ะ กระทะ เหล็กเรานะ ค่ะไก่เฮาก็ รู้สึกว่ามันจะโอเคแล้ววิเศษเหลืองจักหน่อยแล้วค่ะ เฮาก็ใส่แครอทค่ะ แครอทเนี่ยมันสิ สุกยากจักหน่อย ก็ใส่แครอทลงไป นี่เฮาก็สิใส่ รสดีจักหน่อยค่ะรสดีเพราะว่า ปรุงรสค่ะ รสดีเฮา ผู้มักแซ่บก็ใส่หลายผู้มัก น้อยๆก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เฮา บัดนี้หม้องสำคัญล่ะค่ะบัดนี้ เราสิเอาเส้นลงผัดค่ะ ถ้าแครอท จัก หน่อยก่อน ค่ะ เราใส่เส้นเข้าไปค่ะบัดนี้ เส้นเฮา ฝรั่งมักมักเลยค่ะนี่ผัดอันนี้ แต่ก่อน มีคนมาจ้างให้ผัดให้กะละมังหนึ่งค่ะไปเขาไปจัดงานวันเกิดฝรั่ง ว่าแซ่บ ค่ะ เส้นเฮาสิอันนั้นจักน้อยเฮาก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำจักน้อย ถ้าให้เส้นเฮาสุกค่ะ เพิ่มไฟแห้งจักหน่อย นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ พวกเขามีกุ้งก็ใส่กุ้งค่ะ มีปลาหมึกกรอบก็ใส่ปลาหมึกกรอบแล้วก็กินกับ ซอสพริกเด้อค่ะแซ่บ ผักเคียงก็แม่นสลัดเฮานั่นล่ะค่ะ สลัด ค่ะ นี่ ขอ ซีอิ๊ว ฝาเขียวน้อยหนึ่งค่ะเพราะว่ามือหั่นใส่รสดีแล้ว อันนี้เฮาสิบ่ปรุงอีกค่ะเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่มันสิมีซอสอยู่แล้วค่ะ ซอสพริกนะ เส้น เฮามันติดกัน ถ้ามันเส้นใหญ่เฮาก็สิฉีกออก โอ้ยหอม ผู้ใดจัดงานวันเกิดผัดอันนี้เด้อค่ะ ฝรั่งมัก ค่ะเส้นเฮาก็เริ่ม สิอ่อนแล้วค่ะ พอเส้นเฮาอ่อนแล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ขาดบ่ได้คือไข่ สีสันมันอยู่ตรงไข่ค่ะ รอให้ไข่มันเซ็ตโตค่ะ ไข่เฮาสิเซ็ตโตเฮาให้คน ลกไข่ไว้ ค่ะ ไข่นี่ก็แล้วแต่เฮามักใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮาค่ะ เฮ็ดง่าย2 นาทีก็แล้วค่ะ ก็ได้กินแล้ว ค่ะไข่เฮาเริ่มเซ็ตโต เฮาก็สิใส่ต้นหอมค่ะบัดนี้ คั่วนี่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็คั่วอีหลีค่ะต้องให้แห้ง กินแบบแห้งค่ะบ่กินแบบเละเด้ค่ะบ่คือจั่งคือผัดสะองซีอิ๊วเด้ นี่ค่ะ คั่วอีหลี สึกเส้นเฮาสิแข็งจักหน่อยค่ะพอดีแช่น้ำเย็น เอาออกเร็วโพด ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เราจะปิดฝาไว้ก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้บ่ปิดฝาค่ะเพราะว่าใส่ไฟอ่อน ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะสิได้รู้ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน ลองเบิ่ง หาเทื่อคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อสิกินอิหยัง บ้านเฮากับข้าวถุงแล้วง่าย บัดนี้ก็สิ ซิมเบิ่งค่ะรสชาติมันเป็นจั่งใด แซ่บแล้วค่ะ มันก็ซอสพริก